สวัสดีทุกๆคนนะคะ ต้นนี้เป็นยังไงบ้าง ต้นนี้สมบูรณ์มากๆเลยทุกคน นะคะ ต้นนี้เป็นต้นที่ สมบูรณ์มากๆ ก็จะมา แต่งนะคะ ตรงนี้ที่เราเคย เหลือค้างไว้นะคะ ก็จะกรีดออก การกรีดของเราเราก็จะกรีดให้ หน้าแคบนะคะ ให้ทางนี้หน้าแคบลง เพื่อให้เขากางออกแบบนี้ เมื่อเขากางออกได้เขาก็จะเป็นทรงพุ่มให้เรา เราก็จะกรีดเหลือไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ ยังไม่ต้องลงรายละเอียด ก็จะทำสองด้าน ส่วนตรงนี้ เราจะเหลือไว้ก่อนนะคะ เอาไว้ประคองสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวรอเขียวแล้ว ค่อยเอาออกนะคะ ตรงช่วงตรงกลางนี้ เราจะเอาข้างๆออกแล้วก็เหลือตรงกลางไว้ จากนั้นเราก็มาทำ ทางนี้กัน ทุกๆครั้งที่เราจะกรีดนะคะ เราต้องง้างนะคะ เนี่ยก็จะจับ ง้างออกไปแล้วก็ลงปลายมีด เพื่อไม่ให้โดน ทางข้างใน เพื่อไม่ให้โดนทางข้างในนะคะ ไม่ให้เกิดเป็นรอยแผลรอย ขีดข่วนอะไรแบบนี้นะคะ มันจะทำให้ก้านเขา เป็นตำหนินะคะ มันจะดูไม่สวยงาม ตรงนี้ แล้วก็ดึง ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ นี่เมื่อกี้ดึงแรงเห็นไหม เขาง้างออกมาเลย เขาง้างออกมาเลยเห็นไหมคะ เริ่มโยกโยก อาการนี้ถ้ารู้สึกไม่ค่อยดีนะคะ ให้เราหาเชือก มา มัดไว้ก่อน อาจจะไม่เป็นไรก็ได้แต่ว่ากันไว้ก่อนเลย ไม่มีอะไรแน่นอน ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน อันนี้ถ้าเราอยากให้แน่นอนเรากันไว้นะคะ อันนี้เดี๋ยวถ้าเขาเขียวนะคะ เราไปตากแดดให้เขียวนะคะ เราให้เขาได้รับแสงแดด แล้ววันเดียวเขาก็จะเขียวแล้วตรงเนี้ย เดี๋ยวเขาก็จะแข็งแรงในวันเดียว ซึ่งวันนี้เราเปิดไปแล้วนะคะ เราเปิด ให้เห็น นี่เราก็จะนวดทาง ทางนี้ก็นวดได้นะ แต่ก็ระวังนิดนึง ก็จะเป็นทรงพุ่มขึ้น รอกลาง ต้นนี้ทางแข็งมากอะค่ะ เพราะว่าเขามีความแข็งแรงมากๆ คือถ้าต้นมะพร้าวแข็งแรงมากๆ เขาจะ ดูแข็ง นะคะ ทางก็จะแข็ง รากสวย ตอนนี้ราก2ชั้นนะคะ ก็การแต่งก็จะ แต่งประมาณนี้ นี่เราสามารถแต่งตรงนี้ได้อีกนิดนึง ก็ตรงช่วงนี้ การแต่งให้สวยเราต้อง เน้นแผลให้น้อยที่สุด เห็นไหมทางก็จะดูเรียบเนียน ทางจะดูเรียบเนียน จะไม่มีรอยมีดนะคะ ไม่มีรอยมีดเข้าไป กรีดอะไรเงี้ย นะคะ ถ้าเรา ระมัดระวังในการกรีดนะคะ แผลก็จะไม่มี นะ เขาก็จะดูเหมือนเป็นธรรมชาติ มาก มุมนี้สวย มุมนี้ก็สวย นี่มุมนี้ก็สวยอยู่ นี่ สวยทุกมุมเลยค่ะนะคะ ขึ้นอยู่ที่เรามอง อันนี้ที่ตัดออกนี่คือ กาบทางที่เราเคย ตัดออกไปนะคะ แล้วแบบ เขายังเหลือเศษเล็กๆน้อยๆนะคะถ้าเราแต่งนะคะ เราตัดออกตัดออกตัดออก เขาก็จะเหลือลำต้นที่แท้จริงนะคะ พอแต่งออกแล้วเราก็ไปตากแดด ก็จะดูสวยขึ้น คือเราตัดออกแล้วเราก็ไปให้แสงแดดนะคะ มันจะเป็นลายข้อ ของต้นไม้อะของต้นมะพร้าว ประมาณนี้ อนาคตเราก็แต่งเพิ่มเติมได้ อันนี้ที่เราเคย แต่งไว้แล้ว ยังดูไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ก็ สามารถ เพิ่มเติมลงรายละเอียดลงไปอีกได้